สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เคารพและน่ารักทุกๆท่านนะคะ มามาทานอาหารกลางวันด้วยกันค่ะ ตอนนี้บ่ายโมงครึ่งแล้วค่ะ ของประเทศสกอตแลนด์นะคะ พอดีทานอาหารที่เหลือจากเมื่อคืนนะคะ ที่แฟนผัดไวๆเส้นไวๆใช่ไหมเส้นน้อยๆเส้นเล็กๆอะค่ะ ใส่เนื้อไก่แล้วก็ผักช้อยแล้วก็ เห็ด ก็ชอบทานแบบนี้ค่ะ ก็ทำอร่อยนะคะ ก็ ไม่ยุ่งยากไม่เรื่องมากก็ ทานของที่เหลือจากเมื่อคืนนะคะ อืม อร่อยค่ะ พอดีวันนี้ไม่ได้ออกไป ไปข้างนอก ฝนตกครึ้มอีกแล้ว สกอตแลนด์เนาะ ถ้าใครรู้จักสกอตแลนด์ดีอาจจะรู้เลยว่าอากาศมันจะเป็นยังไง ไม่ค่อยมีหน้าร้อนเท่าไหร่นะคะ วันไหนมีหน้าร้อน โอ้ยคนที่นี่ แบบ happy มากๆเลย ได้ออกไปเจอแดดมั่ง ส่วนมากก็ จะแบบ อากาศจะแดดมีแดดแต่ว่าไม่ค่อยแรงอะค่ะ อืม อร่อยค่ะ เต็มปากเต็มคำเลย โทษทีค่ะ น้องเป็นคนกินง่ายพูดตรงๆอ่ะ กินอะไรก็กินได้ทั้งนั้นแหละ ไม่เรื่องมาก ไก่ อืม เป็นคนทำกับข้าวไม่ค่อยเก่งแต่ว่า ก็พอทำได้อยู่ค่ะ พอทำได้ให้แฟนได้ทาน แล้วก็ตัวเอง พอได้แก้ขัดไปอะค่ะ อืม ฝากกดติดตามด้วยนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน พอดีเพิ่งทำช่องใหม่นะคะ ก็ ไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวก็มีคนรู้จักเองแหละ ทุกอย่างต้องใช้เวลานะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนที่เริ่มต้นใหม่จะรู้ดีเนาะ ก็แบบ ช่วงนี้แบบน้องพักงานไงแบบไม่ได้ทำงานมาตั้งแต่ช่วงโควิดระบาดช่วงใหม่ๆนะคะ เลยหยุดงานมายาวเลย ห้าหกเดือนแล้วค่ะ แต่ว่าโชคดี ทางบริษัทเขาจ่ายทุกเดือน ก็ไม่เยอะไม่มาก ไม่มากไม่น้อยก็พอได้ ถูถือไถพอได้ถูถือไถไปทุกเดือนนะคะ ก็ดีเนาะ ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย อืม คนมาเที่ยวสกอตแลนด์เยอะ เป็นเป็นเมืองท่องเที่ยวเนาะ คนมาแบบโอ้ ล้นเหลือ ยิ่งหน้าเดือนอะไรอะเดือน August เดือนสิงหานะคะ มันเป็นหน้าเที่ยว ของ เมืองเอดินบะระที่น้องอยู่อะค่ะ เดือน สิงหาค่ะ โอ้เปิดยันจนถึงตีห้าน่ะนะ พวกผับพวกบาร์ค่ะ น้องทำทำงานขายของฝากสกอตแลนด์นะคะ พวกผ้าพันคอ พวกขนม พวกของฝากของอะไรที่แบบดังๆเกี่ยวกับสกอตแลนด์นะคะ นั่นแหละ ถ้าแบบไม่มีโควิดนะ โอ้ยคงได้ทำงานแล้วแหละ <laughs> ป่านนี้ แต่อันนี้แบบหยุดงานเนาะ ก็ถือซะว่าพักผ่อนแล้วกันเนาะ เขา ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะได้เปิดเนาะ ตอนนี้ก็ ผับบาร์ปิดอีกแล้วเมื่อศุกร์ที่แล้วอะค่ะ เขาให้เปิด เปิด เปิดแล้วก็ ไม่ให้ปิด เกินเวลากำหนดนะคะ ต้องทำตามกฎเขานะคะ ก็แบบคนติด ติดเชื้อแบบโอ้ยวันหนึ่งตั้งหลายพันคนนะคะ เลยแบบ ต้องแบบช่วยๆกันเนาะ นั่นแหละ เผื่อ อะไรจะได้กลับมาเป็นปกติเนาะ เราจะได้ใช้ชีวิตอย่างปกติเนาะ อยู่บ้านนี่ก็เบื่อละ อึดอัด หกเดือนนะไม่เบื่อได้ไงอะ บางทีแบบ ไม่ได้ไปไหนก็อยู่บ้านเนี่ย จริงๆแล้วที่แรงผลักดันที่อยากทำ YouTube ก็คือว่างงานไงพักงานก็เลยแบบอยู่บ้านเฉยๆอะแบบไม่รู้จะทำอะไรก็เลยแบบ มาศึกษาเกี่ยวกับ YouTube ก็เลย อ่ะลองผิดลองถูกช่างมัน ไม่เป็นไรหรอกคนเราเนาะมันก็ มีผิดมี ถูกมั่งเนาะก็ เริ่มต้นที่เลขศูนย์เลยอะค่ะก็ก็ทำไปอะ ทำไปเรื่อยๆเนาะนั่นแหละเราก็ ไม่มีประสบการณ์อะไรเลยก็เนี่ยทำ ทำแบบทำเองยังติดต่อยังตัดต่อ คลิปอะไรไม่เป็นเลยแบบตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงศึกษาเหมือนกันนะคะก็ เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องก็โปรดติดตามชมด้วยแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ อย่าอย่าลืมกันนะคะ ช่องน้องชื่อช่อง คนไทยในสกอตแลนด์เล่าสู่กันฟังนะคะ ช่วงนี้ก็ ยังทำอะไร ยังทำคลิปได้ไม่มากเท่าไหร่อ่ะพอ ทำได้นิดๆหน่อยๆก็เอาลงเนาะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะพ่อแม่พี่น้องยังไงก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณอย่างมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ